ไปดูที่จังหวัดราชบุรีคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งอยู่ๆพุ่งตกลงไปในคลองชลประทานแล้วจมลงไปมิดหลังคาเลยตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องระดมนักประดาน้ำลงไปมุดน้ำฮะไปช่วยคนที่ติดอยู่ด้านในแต่ปรากฏว่าพยายามเปิดประตูอยู่พักใหญ่จนกระทั่งสามารถช่วยคนข้างในรถออกมาได้แต่ไม่มีสัญญาณชีพแล้วนี่คือภาพวินาทีตอนที่ ทุกคนพยายามช่วยกันดึงรถเก๋งคันนี้ขึ้นมาจากคลองชลประทานหลังวัดเกาะในพื้นที่โพธารามราชบุรีคุณผู้ชมครับดึงขึ้นมาแล้วปรากฏคนที่เป็นคนขับรถชื่อนายสมพรวารีอุดม เสียชีวิตอยู่ติดอยู่ภายในรถนะฮะแล้วสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่พยายามหาเอกสารเจ้าของรถแล้วก็โทรติดต่อเจ้าของรถมาชื่อนายสุนันท์พุทธอินบอกผมเนี่ยเป็นเจ้าของรถจริงเป็นเพื่อนกับสมพรคนตายเพราะอยู่ๆเพื่อนน่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วบอกขอยืมรถเก๋งหน่อยเดี๋ยวจะไปทำธุระ สองวันผมก็ให้ยืมแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมพ้นออกจากบ้านไปไม่เท่าไหร่มีโทรศัพท์มาบอกว่ารถผมล่วงลงคลองชลประทานรีบมาดูอ้าวเพื่อนตายแล้วรถเก๋งก็พังยับเลยกวาง
อ๋อ
แล้วดูนะฮะแป๊บเดียวเองปรากฏว่าอันนี้เจ้าของรถแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกนะถนนเส้นนี้ มันมีตัวเงินตัวทองเพราะมันติดคลองระบายน้ำไงคลองชลประทานวิ่งข้ามไปข้ามมาเป็นไปได้สองอย่างที่เขาสันนิษฐานไว้หนึ่งก็คือตัวเงินตัวทองวิ่งตัดหน้ารถข้ามถนนพอดีเขาหักหลบแล้วก็พุ่งลงคลองไปหรือสองคือถนนลื่นเพราะก่อนที่จะมาเอารถไปใช้เนี่ยฝนมันตกพรำๆพอดี
อืม ค่ะ ค่ะ เออช่วงนี้ฝนตกตลอดนะคะในช่วงกลางคืนเพราะเข้าหน้าฝนแล้วและหลายข่าวติดๆกันก็คืออุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดในช่วงถนนเปียกลื่นทั้งนั้นเลย
อ๋อ ครับ เออบางคันนี่หมุนคว้างเลย
ค่ะ เหตุการณ์ที่ชลบุรีเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเวลากลางคืนนะคะกลางคืนมันก็มืดแล้วไฟส่องสว่างข้างทางในจุดเกิดเหตุตอนนั้นก็มีไม่เพียงพอคนขี่รถจักรยานน่ะขี่ตัดหน้าข้ามถนนพอดีค่ะจังหวะนั้นรถมามาในทางมืดมองไม่เห็นเลยเกิดอุบัติเหตุชนคนขี่จักรยานเสียชีวิต ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นนะคะลูกศรสีเหลืองคือจักรยานปั่นข้ามถนนมาอย่างช้าๆแต่ว่าถูกรถที่ขับมาทางตรงชนอย่างแรงค่ะ และสังเกตดูนะคะคุณผู้ชมในที่เกิดเหตุแทบจะไม่มีไฟส่องสว่างข้างทางเลย มีแต่ไฟจากหน้ารถและไฟจากบ้านเรือนที่อยู่บริเวณข้างทางเท่านั้นจุดนี้อยู่ใกล้กับวัดหนองกาน้ำในตำบลหนองหงส์อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีชายที่ประสบเหตุอายุ สี่สิบ ปีค่ะปั่นจักรยานออกมาจากข้างทางเพื่อจะข้ามถนนจังหวะนั้นรถเก๋งขับมาทางตรงด้วยความเร็วมองไม่เห็นเนื่องจากว่าแสงสว่างบนถนนไม่เพียงพอก็เลยชนเข้ากับรถจักรยานตอนแรกเนี่ยคนขี่จักรยานยังไม่เสียชีวิตนะคะแต่ว่าอาการหนักกู้ภัยก็รีบช่วยเหลือปั๊มหัวใจให้ออกซิเจนแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนทางตำรวจสภ.พานทองชลบุรีซึ่งเป็นตำรวจที่รับผิดชอบในพื้นที่ที่เกิดเหตุเดินทางมายังที่เกิดเหตุแล้วก็นำตัวคนขับไปสอบปากคำนะคะเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปค่ะ